สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CompleteTV ทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมไก่โต้งคนเดิมนะครับ วันนี้ครับ หลังจากห่างหายไปนานนะครับ ไม่ได้มามือเปล่านะครับผม วันนี้ก็มีตัวคีย์บอร์ด Gaming Gear ของ GAMDIAS นะครับ ชื่อรุ่นว่า GAMDIAS เซเว่น Color Mechanical Keyboard นะครับ โอเค ส่วนของหน้ากล่องนะครับ ฟีเจอร์ ก็จะมี เจ็ด สี Neon Light นะครับผม ซึ่งสีนีออนเนี่ยเพื่อนๆคงจะสงสัยว่ามันเป็น อาร์ จี บี ใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ แต่ละแถว แต่ละแถวแต่ละอะไรเนี่ยก็จะมีสีเฉพาะของมันไม่สามารถเปลี่ยนได้แต่กระพริบได้ครับผม ส่วนต่อไปนะครับ Metal Plate นะครับ ซึ่งคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ย มันจะทำการติดตั้งแผ่นเหล็กเข้าไปข้างในส่วนบนและส่วนล่างนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวคีย์บอร์ดนั่นเองครับ ทนทานเลยนะครับผม ส่วนนี้นะครับผมมันสามารถเซตสีได้ สิบสี่ แบบนะครับ ก็คือเซตไฟกระพริบไฟวิ่งไฟกระเพื่อมไฟอะไรอย่างเงี้ยได้ เก้า แบบ ส่วนอีก ห้า แบบนะครับ เป็นการ preset ไฟ ที่แบบว่าเวลาเราต้องการให้ปุ่มไหนติดเนี่ยเราก็กด preset แล้วก็ อย่างเช่นเกม MOBA นะครับก็ W E R อะไรอย่างเงี้ยก็กด สี่ ปุ่มไปปุ่ม เดี๋ยวเราจะมาสอนกันอีกทีหนึ่งนะกันอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับผม ส่วนข้างล่างนะครับก็จะเป็นสวิตช์ของทาง GAMDIAS นะครับ ก็จะเป็น Blue Switch มีเสียง นะครับผม ต่อมานะครับผมดูตัวด้านบนกล่องนะครับ นี่ครับก็ตัวบนกล่องครับก็จะเป็นการบอกฟีเจอร์ต่างๆนะครับ ว่าเป็นสวิตช์ของ GAMDIAS สี เจ็ด สีนะครับผมแล้วก็สามารถ customize ได้หรือการตั้งค่าโปรไฟล์นะครับ ให้แสดงผลสีตามปุ่มแต่ละปุ่มสามารถตั้งได้เดี๋ยวจะสอนให้ดูนะครับผมแล้วก็ปุ่มคีย์บอร์ดอันนี้เนี่ยสามารถสลับปุ่ม W A S D นะครับ ให้อยู่ทางซ้ายและทางขวาก็ได้ อย่างเช่น ปุ่มลูกศรเนี่ย W A S D ทางฝั่งเนี้ยถ้าสมมุติเกมเมอร์คนไหนที่ถนัด จับเมาส์ทางซ้ายมือใช่ไหมครับ ก็ สามารถมีฟังก์ชันที่กดฟังก์ชัน แล้วก็กด เอฟ สี่ นะครับ ก็จะสามารถใช้ W A S D ทางด้านขวามือได้นะครับ เป็นฟีเจอร์ เด่นๆเลยนะครับสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้ ส่วนมาดูด้านล่างนะครับ ก็ จะเป็นการบอกว่าสามารถ adjust level ระดับของคีย์บอร์ดได้นะครับ มี Gamer Mode คือปุ่ม Lock Window เหมือนเดิมนะครับ ก็ All Key Lock Mode นะครับ แล้วก็ Gaming GAMDIAS เนี่ยก็จะมาเป็นหัว ยู เอส บี port สีทองนะครับ ผมสามารถอรองรับการใช้งานได้ทั้งเกมเมอร์มือซ้ายและมือขวานะครับ ก็ด้านหลังกล่องนะครับ ก็จะเป็นการบอกข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าชื่อโมเดลอะไร รหัสอะไรความกว้างคูณยาวเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็จะกว้างคูณยาวประมาณ สี่ร้อยห้าสิบแปดคูณสองร้อยยี่สิบคูณสี่สิบสี่มิลลิเมตรนะครับ หนัก หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลกรัม การความไวในการรับส่งอยู่ที่ หนึ่งพัน เฮิรตซ์นะครับ มี เจ็ด สี สายเคเบิลยาวประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตรนะครับผม อ่า นี่ก็เป็นส่วนตัวแพ็กเกจบอกมีคู่มือรองรับ Windows เอ็กซ์ พี Vista เจ็ดแปดสิบ นะครับ พี ซี Support ส่วนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยว ผมจะเข้าไปสอนกันดีกว่า อาจจะแบบดูแล้วอาจจะไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะสอนเลยละกันเนาะว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานของคีย์บอร์ดตัวนี้ ต่อมานะครับ เมื่อเราแกะเข้าไปข้างในแล้วครับ ก็จะเจอส่วนของเอ่อ Quick Installation Guide หรือ Quick Start นั่นเองนะครับ ก็ข้างในก็จะรองรับ สี่ ภาษานะครับ ซึ่งไม่มีภาษาไทย ต่อมานะครับ สติ๊กเกอร์นะครับ ก็จะมีสีขาวและสีดำนะครับ โลโก้ก็จะเป็นสีเหลืองออกทองขี้ม้านิดนึงนะครับผม สติ๊กเกอร์เป็นแบบด้านนะครับ หลายๆคนนะครับอาจจะสงสัยว่า GAMDIAS เนี่ยทำไมมันถึงเป็นแบรนด์เพิ่งมานะครับผมที่จริงมันมีมานานแล้วแหละ แต่ว่าเขาไม่ได้ทำตลาดนะครับ แต่เนี่ยเพิ่งจะมาเจาะตลาดที่เกมเมอร์ประเทศไทยนะครับผมแต่ละชื่อรุ่นเนี่ยก็จะมีความพิเศษเป็นตัวของมันเองครับ อย่างเช่นหูฟังเนี่ยก็จะเป็น Hephaestus เอ่อ Mousus อะไรอย่างเงี้ยครับ คีย์บอร์ดก็จะเป็น Hermes จะตั้งจะตั้งชื่อตามชื่อของเทพเจ้าเป็นหลักนะครับผมผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเหมือนกันอ่ะเรามาดูคีย์บอร์ดกันเลยดีกว่า โอเคครับ นี่คือรูปร่างหน้าตาของคีย์บอร์ดนะครับ ก็จะมีแผ่นรองข้อมือนะครับ อันนี้ไม่สามารถถอดได้นะ แข็งแรงนะครับ ก็ไฟสังเกตนะครับว่าไฟเนี่ยจะไล่มาเลยตั้งแต่แถวบนเนี่ยแถว F เนี่ยก็จะเป็นสีเขียว สีฟ้า สีม่วง สีชมพู สีส้ม สีแดงนะครับผม ซึ่งไม่สามารถเปลี่ยนสีได้ แต่จะกระพริบได้นะครับ body ข้างบนนะครับ อย่างที่บอกไปเป็น metal metallic ตรงนี้ครับจะเป็นเหล็ก เหล็กทั้งดุ้นเลยทั้งแผงตรงนี้แผ่น plate ต่อมาหลังข้างบนนะครับ ก็จะมีสกรีนติดโลโก้ GAMDIAS สีขาวด้านนะครับ อยู่ที่ด้านบน ส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นขั้วสายนะครับกันสายหักเหมือนเดิมนะครับ ตัวสายครับผมจะเป็นสายถักสีดำนะครับ ทนทานเลยทีเดียวค่อนข้างหนานะครับผม เอาล่ะโอเค เรามาดูด้านข้างนะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้จะไม่มีพอร์ตการเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ หรือ สามจุดศูนย์ แต่อย่างใดนะครับ หูฟังเมาส์ไม่สามารถเสียบเชื่อมต่อผ่านคีย์บอร์ดตัวนี้ได้นะครับ เนื่องจากว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยเป็นคีย์บอร์ดระดับกลางนะครับผมไม่ใช่คีย์บอร์ดตัวท็อปนะครับ ก็ดูด้านหลังครับ อ่าด้านหลังก็จะมีแผ่นยึดแผ่นอะไรดีกันลื่นนะครับผมยางกันลื่นเหนียวๆเลยครับ ก็จะมีตัวปรับระดับนะครับ ปรับได้ระดับเดียวคือเปิดหรือปิดคือยกสูงหรือไม่สูงแค่นั้นเอง ไม่สามารถปรับได้สองกึกนะครับ ปรับได้กึกเดียวก็คือเปิดแล้วก็ปิดนะครับ โอเค นี่คือรูปร่างหน้าตาคร่าวๆของ GAMDIAS Hermes นะครับ ก็ส่วนตัวที่ชอบคีย์บอร์ดสไตล์แบบนี้นะครับ จุดเด่นเลยที่ผมชอบมากที่สุดก็คือการทำความสะอาดนะครับ เพราะว่า คีย์บอร์ดแบบนี้เนี่ย หรือคีย์บอร์ด mechanical แบบเก่าๆ รุ่นเก่าๆเก่าๆเมื่อปี สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ ก็ข้างล่างเนี่ยครับหลังจากสวิตช์เข้าไปเนี่ยมันจะมีแบบว่าตกอยู่เข้าไปในหลุมใช่ไหมครับ แล้วซึ่งเวลาพวกเศษผมเศษขนมหรือเศษฝุ่นอะไรเนี่ยเข้าไปเราจะไม่สามารถเช็ดได้ แต่ว่าตรงนี้นะครับเขาตัดขอบออกไปนะครับผมเหลือแต่สวิตช์ที่นูนขึ้นมาแทน แล้วก็ครอบด้วย ตัวสวิตช์นะครับผมก็สามารถทำความสะอาดได้ง่าย มากๆเลยนะครับ ในส่วนของสวิตช์นะครับผม นี่ เดี๋ยวเราปิดไฟก่อน นี่นะครับ สวิตช์ เขาใช้สวิตช์ของ GAMDIAS เขาผลิตมาเป็นแบบ Blue Switch ของเขาเองเลยนะครับผมเป็นการกดที่มีเสียงนะครับสวิตช์ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราใส่เข้าไปใหม่ก่อน ส่วนข้างบนนะครับผมก็จะเป็นการแสดงไฟ Num Lock Caps Lock แล้วก็ Gaming นะครับผม Gaming เนี่ยก็แสดงผลสถานะการทำงานของปุ่ม Windows Key แล้วก็สถานะการใช้งานของการเเวลาเราตั้ง preset ให้ไฟแสดงผลปุ่มไหนเนี่ยปุ่ม Gaming ก็จะกระพริบ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ลักษณะไฟ เก้า แบบนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟแป๊บหนึ่ง ครับฟังก์ชันอ่ะ แบบแรกนะครับก็จะเป็นลักษณะของแบบว่าไฟกระเพื่อมเป็นคลื่น นะครับผม แบบต่อมาครับ เป็นแบบคลื่นเหมือนกันแต่ว่า smooth กว่านะครับผม แบบนี้นะครับเวลาเรากดปุ่มอะไรเนี่ยมันก็จะแบบว่า แสดงผล แล้วก็ดับไป ยิ่งถ้าใครพิมพ์เร็วๆด้วยเนี่ยก็แสดงไฟสวยเลยเหมือนกันนะ ประมาณนี้ครับผม แบบที่สี่ครับก็จะเป็นแบบวิ่งวนนะครับผมวิ่งวนจากข้างนอกเข้าข้างใน นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะต่อเลยแล้วกัน ส่วนแบบนี้นะครับจะเป็นการแบบว่ากด กดแล้วกระเพื่อมนะครับผมน้ำกระเพื่อม ต่อมานะครับก็เป็นแบบว่าเฟสขึ้น นะครับ ต่อไป วิ่งเรียงแถว นะครับผม แล้วยังมีตรงนี้อีกครับ แบบนี้ครับก็จะเป็นแบบว่า smooth นะครับ ซึ่งมันจะคล้ายๆแต่กับข้างบนแต่ว่ามันจะ ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้มันจะ smooth กว่า อันนี้มันจะเป็นแบบคลื่น หน่อยๆนะครับผม ซึ่งฟังก์ชันการทำงานของทุกตัวเนี่ย นะครับผมเรา เรานั้นเนี่ยสามารถ ตั้งค่าความไวและความช้าได้ด้วยนะครับ โดยการกดที่ปุ่มฟังก์ชัน แล้วเป็นเป็นการกด Page Up นะครับผม อ่ากดให้สุดเลย สังเกตไหมครับ ปุ่ม Gaming ตรงนี้นะครับ เมื่อเรากด อะไรก็ตามแต่กดเพิ่มความเร็ว ถ้ามันสุดแล้วมันจะกระพริบนะครับผม ก็นี่ฮะเร็วๆครับ ลองดูฮะ อ่าวิ่งเร็วขึ้นใช่ไหมครับอ่า กดช้าลง นี่ครับไฟกระพริบแล้วครับอ่าช้าที่สุดแล้วครับผม โอเคแล้วสุดท้ายนะครับก็ปุ่ม กดฟังก์ชันแล้วก็ ปุ่ม N นะครับผมก็เป็นการแสดงไฟผลแบบติดปกตินะครับผมต่อมาครับฟีเจอร์เด็ดที่ผมชอบมากเลยก็คือฟังก์ชันของการใช้งานมือซ้ายแล้วก็มือขวานะครับผมโดยการกด ฟังก์ชันแล้วก็ เอฟ สี่ นะครับผมซึ่งพอเรากดเนี่ยเราก็จะ สามารถใช้ตรงนี้ได้เห็นป่ะครับ ดูสังเกตดูที่หน้าเว็บ ซึ่งเวลาเวลาเราไม่กดเนี่ยมันก็เวลาเราพิมพ์มันก็เป็น W A S D ปกติแต่พอเราสลับ ปุ๊บนะครับมันก็จะใช้งานเพจตรงนี้ได้ แล้ว ดับเบิลยู เอส ดี ก็จะไปอยู่ตรงนี้แทน ครับสำหรับเกมเมอร์มือซ้ายนะครับปุ่มฟังก์ชันข้างบนนะครับก็จะมีการเปิดเป็น ฟังก์ชันตัวนี้ก็จะเป็นการเปิด music ของทาง Windows นะครับฟังก์ชันแล้วก็ เอฟ หนึ่ง นะครับจากนั้น เอฟ สอง เอฟ สาม ก็เพิ่มลดเสียงปิดเปิดเสียง นะครับเด็ดๆเลยนะครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นอ่ะเดี๋ยวปิดไฟก่อน นี่นะครับปุ่มนี้ครับฟังก์ชัน เอฟ สิบสอง นะครับผม เราสามารถตั้งค่าโปรไฟล์ได้ห้าโปรไฟล์นะครับ สังเกตจะมีไฟกระพริบอยู่ตรงนี้ห้าปุ่มนะครับผมสมมุติว่าเราต้องการจะเล่นเกมที่หนึ่งเกม โมบ้านะครับผมก็กดเลขหนึ่ง อ่าเมื่อกี้เรากดฟังก์ชัน เอฟ สิบสอง นะครับก็เลือก preset เลขหนึ่งสังเกตไฟตรงนี้นะครับก็จะกระพริบบอกว่ากำลังรอ การกด คำสั่งของเราว่าจะให้มันติดปุ่มไหนนะครับ ปุ่มเกม โมบ้า เราเล่นก็จะมี W Q E R E F B กลับบ้านนะครับกด ฟังก์ชัน เอฟ สิบสอง อีกทีเพื่อเป็นการยืนยันนะครับว่า preset นี้เราเซตไว้เท่านี้ โอเคก็ทำได้ ห้า ครั้งนะครับอันนี้ผมเซตไว้ก่อนแล้วโปรไฟล์ที่สองนะครับโปรไฟล์สามนะครับแล้วแต่เราเลยว่าเราจะเซตไว้ไงโปรไฟล์สี่โปรไฟล์ห้า นะครับผมถ้าอยากใช้สีกระเพื่อมกระเพื่อมก็กลับมาเป็น พวกนี้ได้ นะครับผมก็เราจะสามารถเพิ่มลดไฟสว่างได้โดยการกดฟังก์ชันแล้วก็ปุ่ม Num Lock ตรงนี้นะครับเลขสองกับเลขแปดเลขสองคือกด ให้มันดับไปนะครับ แล้วก็ปุ่มเลขฟังก์ชันเลขแปดคือกดเพิ่ม อ่ามีประมาณห้าระดับนะครับผม โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคเห็นไหมไฟแจ้งเตือนติดเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ Gaming Gear ของทาง GAMDIAS Hermes เซเว่น Color Mechanical Keyboard นะครับตัวนี้เนี่ยความคุ้มค่าผมต้องบอกเลยว่าเนื่องจากว่าเราจ่ายเงินประมาณ สามพัน บาทนะครับประมาณ สามพัน บาทเนี่ยเราได้คีย์บอร์ด Gaming Gear นะครับขนาด Full ก็คือมี numpad มาให้ด้วยกับลูกเล่นไฟขนาดนี้นะครับ ถือว่าก็คุ้มค่ามากเลยทีเดียว ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ อาร์ จี บี แต่มันจะไม่ทำให้ลายตา นี่คือข้อดีของมันครับ หากท่านใดนะครับ ต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมของคีย์บอร์ดตัวนี้ว่ามีรุ่นรองรุ่นท็อปรุ่นอะไรกันบ้าง ก็ลองติดตามเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท GAMDIAS ดอท คอม นะครับ ส่วนรีวิวหรือบทความต่างๆเนี่ยก็ติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท CompleteTelevision ดอท คอม นะครับ รีวิวชิ้นหน้าจะเป็นสินค้าอะไรประเภทไหน ติดตามชมกันเลยครับ
I'm not angry, I'm just saying it's not right, not for you and for me. I'm just waiting to escape this. Then you drag me back down into the place.